Rồi màu đen đúng không?
มาเบิ่งเครื่อง
เอามาเลย
คนสวยอยู่ตลาดเช้า
Bệnh nhiêu vậy?
ชุดหนึ่ง40,000เนาะบ่ได้แพง 40,000 กีบเงินลาวเพิ่นขายส่ง
30
เพิ่นขายส่งคือกันราคาเดียวกันเบิด ถามเหลียวแล้วยิงให้เบิ่งได้
40
ยิงให้เบิ่งได้ งามแล้วบ่ ฮัลโหลสบายดีนี่ Laty กับตาไลก็ได้มาใส่ D MART อยู่ดงปลา ไปเบิ่งกันเนาะเครื่องราคาแพงบ่เพราะว่ามาตลอดแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้อาศัยมาถ่ายคลิปนำเนาะไปให้เบิ่งกัน
จ้า ตัวก็ได้
เออเขาก็ยังว่าหั่นแหละ
เออเพราะมันใช้ได้ตลอดกาล
แม่น กำลังสิออกไป D MART <laughs> ไป D MART กันไปเลาะซื้อเครื่องใส่ของสอย กับหมู่เนาะขี่รถ จักรไป ตอนนี้ก็อยู่แถวผักสันเนาะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ อันนี้เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ข้างนั้นผักสัน
หอมยังวะเฮ้ย ก็หอมไปแต่แซ่บเนาะ
ดีมาก โดนดงประหลาด
400,000 โอ้เฮ้ยพอดีเบิด500,000เนาะ
เออ
ของกันพอดีเบิด500,000ทวน
D MART จะไปใส่มัน D MART อยู่
โอ้
จอดคันนั้นรู้จักเขาเลย เข้าข้างๆเนาะบ่ได้เข้าข้างหน้า
นี่น่ะ
ดีมาก ราคาเสื้อ แถมฟรีซื้อหาแถมฟรี มีหลากหลายเนาะโซนเครื่อง ราคาเกิบ โซนเกิบนำ ไปเบิ่งเครื่องใช้ของสอย 10,000 กีบ โอเค บ่รู้หงติบ่
ยัง มันผงเนาะ พอขับแยะเลยเนาะ
อืม น่าจะเป็นหก
อืมไปสิบห้าได้ ฮะแนวมา
65 ตัวใหญ่ติบ่65อ๋อ 16โซนหมากไม้เป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ เพิ่นมักหมากอันนี้ 58 โอ้เน่าละ เน่า ของเท่าใด 30,000 กีบ 30,000 กีบ
มันก็หลาย
มะเขือข้อยสิเอามะเขือไปกิน
เอาไปเฮ็ดจุ่มมันก็เลย
แม่นโอ๊ย10,000 กีบตัวแฮ่งสิกิน ข้อยมักหลาย
นั่นแหละเขาเฮ็ดจุ่ม
แม่น โซนผักเนาะ
ราคา
ราคาแต่ละอัน ได้มะเขือ เอาอ่ะ
พัฒนา
2,000เออก็ถูกแล้วว่ะฮึ ทำไมถูกหลาย
มันน่าสิไปซื้อเลย
22
ยุ่นเลยเด้มาซื้อเป็นถุงสิได้ถูกไปซื้อเลยกินซีแต่ก็ให้เอาไปเตรียมพวกมีกระเทียมก็มี
มีครบ โอ้แซลมอน
ขนม
88
ขนมก็บ่ได้แค่
88 หัวละ20,000ดิฉันจะเอาเกลือไปกิน 11คือกันเนาะ ถุง 11,000 กีบ ส่วนแป้งนัวของ20,000 3,500 70ถุงใหญ่ ตัวนี้จะบ่มีราคาเนาะ เท่าใด ตัวใดก็ได้ ตัวนี้ค่ะ
เนาะเป็นยังไงเนาะ
ดิฉันก็ซื้อเครื่องเล็กน้อยเที่ยวสองสามอัน โอเค โอ้ยจะได้เหรอ ไม่จะมาก็ดีหวะ ราคา 38เนาะ 48เออแต่หน่อย 48ที่บอก
มันมีตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ก็ดีแซ่บมันตัวสีดำนี่แหละ
เออ
เจ้าเคยไปกินเจ้าเคยกินนี่บ่ อันเขาเสียบขาย คิดว่าแซ่บ มันก็จะกินให้กินว่า
บ่มีถุงน้อยบ่ 25 เบิด
25,000 กีบ คือบ่เอาตัวแดง บ่มักว่ะ แป้งจีบเต้าหู้ ลายเอ่ย สาวงาม <laughs> โซนมีเบิดเนาะ 48 พัน กันแดดติบ่ โฟมบ่ ทอน ຊອກຫາຄົນສັ່ງຢູ່ໃສບໍ່ເຫັນ.
ຢູ່ບ່ອນ
ໂຕຫາໝາກໄມ້ ເงิນສົດ.
ເງິນສົດເຫ
ລອ? ໂດຍ. ຈ່າຍ 210,000. ຕອນນີ້ Laty ກໍໄປ D MART ເນາະ ຊື້ເຄື່ອງຢູ່ D MART ມາ.